สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแยกหน่อออดิบด่างขาวกันค่ะ และนี่ก็คือออดิบด่างขาวของเรานะคะทุกคนซึ่งมีอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะคะ นี่เลย และนี่คือบรรดาลูกๆของเขานะคะ ที่เราจะมาแยกกันในวันนี้ค่ะ นับนับดูแล้วนะคะ ได้อยู่ประมาณ ห้า หน่อด้วยกันค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าออดิบด่างขาวทำไมสีแบบนี้นะคะ นี่มันด่างเขียวด่างมิ้นหรือเปล่านะคะ ขอยืนยันว่าต้นนี้เป็นออดิบด่างขาวนะคะ ทุกคนซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็มีด่างสีขาวนั่นแหละ แต่ว่าพอเข้าช่วงหน้าร้อนนะคะ เจอแสงที่รุนแรงขึ้นนะคะ เจอแดดที่รุนแรงขึ้นเนี่ย สีขาวของเขาก็เลยกลายออกเป็นสีแบบมิ้นมิ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ ซึ่งจะยืนยันว่าเขาคือออดิบด่างขาวก็คือเนี่ยแหละค่ะ ต้นลูกของเขานี่แหละค่ะ นี่เลย พอได้รับแสงนะคะ ที่น้อยลงเนื่องจากอยู่ใต้ใบของต้นแม่นะคะเขาก็เลยมีในส่วนของความขาวเนี่ย เยอะกว่าต้นแม่นั่นเองค่ะ นี่เลยและนี่คือหน่อที่หนึ่งนะคะ หน่อที่สองหน่อที่สามนะคะ อันนี้มีความด่างมิ้นมิ้นเหมือนกัน และนี่ก็เป็นหน่อที่สี่นะคะ ทุกคนนี่หน่อที่สี่และนี่ก็คือหน่อที่ห้านะคะ มีห้าหน่อห้าต้นเนี่ยขอบอกว่าด่างทุกต้นเลยนะคะ ออกมาด่างหมดเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนต้นแม่เขาเนี่ยก็เจอปัญหานะคะ ก็คือหลุดด่างค่ะ ออกมาคือเขียวทุกใบเลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยย้ายเขาไปอยู่ใต้ร่มไม้รำไรเนาะเขาออกมาเขียวหมดเลย แล้วทีนี้เราเห็นท่าไม่ดีเราก็เลยย้ายเขานะคะ ออกมาแบบว่าแดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะ หลังจากที่ออกมาแดดร้อยนะคะ ทุกคนนี่เลยเราสังเกตเห็นความด่างต้นแม่ของเขานะคะ ที่เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ นี่อันนี้คือใบล่าสุดของแม่นะคะ ด่างขึ้นมาเยอะเลยนะคะ นี่เลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาแยกต้นลูกกันก่อนดีกว่าค่ะ ก็ค่อนข้างน่าจะแยกยากพอสมควรนะทุกคน แต่ก็โชคดีที่เขาไม่ได้ติดต้นแม่ซะทีเดียวนะคะ ก็คือถ้าเป็นหน่อชิดแม่เลยเนี่ยเรียกว่าเป็นหน่อนะคะ แต่ว่าลักษณะที่ออกมาห่างๆต้นแม่แบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า เอ่อเป็นในส่วนของไข่ที่งอกขึ้นมาเป็นต้นหรือว่าเป็นในส่วนของไหลนะคะ นี่เราจะสังเกตเห็นว่าอันนี้นะคะ เห็นว่ามีหนึ่งไหลออกมานี่เห็นไหม นี่เลย อ่ะโอเคเรามาเริ่มแยกกันเลยค่ะ การแยกก็อาจจะยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่า อันนี้เราใช้น้ำเนี่ยฉีดรดลงไปรอบนึงแล้วนะคะ เพื่อให้ดินเนี่ยมีความอ่อนนุ่มเนาะ เราจะได้แบบว่าคุยได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะเริ่มจากต้นไหนดี ที่จริงอยากจะเริ่มจากต้นใหญ่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราลองคุยๆดูก่อนนะคะว่า อ่า โคนเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะ จะได้หาตำแหน่งที่จะตัดได้ถูกนะคะ นี่ คือที่จริงอ่ะ อ่า ถ้าสมมุติว่าจะแยกนะคะ แยกหน่อออดิบเนาะ ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าเทกระถางกันเลยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเราอะยังไม่อยากเทเนาะ เพราะว่ากระถางมันก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็อ่าเราก็ไม่ได้ต้องการไข่ด้วยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการแยกหน่อนะคะ กับการเพาะไข่เนี่ย เรารู้สึกว่าแยกหน่อมันจะโอเคกว่านะคะ เพราะว่ามันมันเห็นต้นทันทีเนาะ เพราะว่าไข่มันต้องใช้เวลาในการเพาะนะคะ เราก็เลยอยากจะให้ไข่เนี่ยเขาอยู่ในดินนี่แหละ แล้วก็งอกขึ้นมาเนาะ แต่ว่าการที่เราไม่เทกระถางเนี่ย เราก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการแยกเนี่ยค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ แล้วก็ยากนิดนึง เดี๋ยวเราต้องใช้นิ้วล้วงลงไปเลยนะคะ เพื่อจะหาต้นตอของเขาว่าเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ ค่อนข้างลึกพอสมควรนะทุกคน เราเห็นแล้วแหละว่าโคนเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คุ้ยลงไปลึกเหมือนกันนะ คุ้ยแบบเราก็ต้องระวังรากด้วยนะคะ เดี๋ยวดูต้นนี้ด้วยก่อน ค่อยๆใช้นิ้วนะคะทุกคน คุยๆลงไปนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึง ก็เอาเป็นว่าได้ต้นไหนก่อนก็เอาต้นนั้นเลยเนาะ อืม ค่อนข้างลึกมาก บางทีนะทุกคนเราจะไม่ใช้มีดเลยนะคะ เพราะว่าเราสังเกตได้ว่ามันดึงขึ้นได้เลยอะทุกคนนี่ นี่นะคะ ดึงออกมาแล้ว นี่ได้มาแล้วจ้าต้นแรกนะคะ นี่เลย ดึงออกมาเลย อันนี้น่าจะมาจากไหลนะทุกคน เป็นไหลของเขาที่ใต้ดินเนาะ แล้วมันก็งอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เลย ว้าว ต้นแรกได้แล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ได้ต้นมาแล้วนะคะ เราก็จะนำหน่อของเขานะคะ แช่ในน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาผสมไตโคเดอร์มานะคะ แล้วก็เร่งรากไว้ค่ะ ผลอีกอย่างที่ไม่เทกระถางนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้แม่โทรมด้วยนะคะ เพราะว่ากว่าจะโตมาได้แบบนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะ อ่า ได้มาอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะทุกคน นี่เลย อันนี้หน่อน้อยหน่อยนะคะ อุ้ยเห็นทุกคนเห็นไหมตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งหน่อ เนี่ย ตรงนี้มีอีกหนึ่งหน่อกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โอ้ทุกคน เรามาเจอกับไอ้นี่ค่ะ ไข่ใหญ่มากเห็นไหมพ่อ ไข่เบลเลอร์เลยตรงเนี้ย เห็นไหม นี่ทุกคนเห็นอันนี้ไหม
ไม่ตัดจังมัน
อันนี้คือไข่ที่ใหญ่มากนะคะ แต่เราไม่เอาขึ้นมา เราให้เขาอยู่ในดินนี่แหละ เราขี้เกียจเพาะนะทุกคน ให้ให้ต้นแม่เลี้ยงดีกว่านะ เพราะว่าต้นเขาจะได้ต้นที่แข็งแรงกว่านะคะ ต้นนี้มีความแบบว่า เราใช้ ดัชนีเรานี่แหละค่ะ
มีดนั่น
นี่ ได้ออกมาแล้ว ยะ ว้าวโอ้โหต้นใหญ่แต่รากติดมาน้อยมากนะทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปชำใหม่นะคะ นี่ต้นใหญ่ของเรา ทุกคนเห็นไข่นี่ไหม ไข่ใหญ่มาก นี่ ใหญ่กว่าไข่พวกบอนกระดาษใหญ่กว่าไข่หูช้างที่เราเคยเจออีกนะ นี่ เท่าประมาณเหรียญเหรียญบาทอะ รู้สึกว่าจะมีหลายตาหน่อด้วยนะหน่อเพียบเลยโอเคฝังไว้จ้า อันนี้ให้เขาเกิดขึ้นมาเองใหม่เนาะอ่ะฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยละ โอ้ ไป โอ้อันนี้ก็มีหน่อ อีกหน่อนึง แต่อันนี้เราน่าจะใช้มีดนะทุกคน เพราะว่าเรากลัวว่าหน่อมันจะหักไปด้วยนะคะ เราจะใช้มีด จิ๊บลงไปตรงนี้นี่เลย ว้าว ขึ้นมาแล้วอันนี้นะคะ มากับอีกหนึ่งหน่อเลยเห็นไหมก็ตรงนี้อีกหนึ่งหน่อ โอ้ตรงนี้อีก หนึ่งหน่อตรงนี้ที่เราตัดไปนะคะเราค่อนข้างเห็นแผลนะคะใหญ่แล้วก็ชัดเราก็ขอทาปูนแดงหน่อยแล้วกันนะคะ อ่ะ ทาปูนแดงบริเวณแผลนะคะแล้วก็รอให้ปูนแดงแห้งก่อนนะคะแล้วเราค่อยเอาดินกลบเนาะ และนี่นะคะก็คือหน่อของออดิบด่างขาวของเราทั้งห้าหน่อนะคะในระหว่างที่รอเขาแช่น้ำยาเร่งรากกับกันเชื้อราอยู่นะคะเราก็มาดูในส่วนของดินที่เราจะใช้ชำนะคะออดิบของเราเลยนะคะนี่เลย ดินของเราในวันนี้นะคะเราใช้ในส่วนของเป็นดินใบก้ามปูนะคะทุกคนเป็นดินถุงนะคะที่ผสมใบก้ามปูเนาะก็จะมีในส่วนของปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรอยู่ในนี้ด้วยแล้วนะคะแล้วก็ใส่ในส่วนของเพอร์ไลท์นะคะแล้วก็หินภูเขาไฟเพิ่มลงไปค่ะนี่เลย คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืม อันนี้เราคนไว้อยู่แล้วแหละหน้าตาของส่วนผสมก็จะได้เป็นแบบนี้เลย นี่แล้วเมื่อเราแช่นะคะน้ำยาเร่งรากกันเชื้อราได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะมานำลงกระถางกันเลยค่ะต้นเล็กสุดนะคะเราจะใช้กระถางประมาณสามนิ้วนะคะแล้วเราก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะทุกคนหลังจากนั้นก็ตักดินนะคะใส่ลงไป แล้วก็นำนี่เลย ต้นเล็กของเรานะคะนี่ต้นเล็กแต่ด่างสวยนะวางลงไปนะคะแบบนี้ แล้วก็ตักวัสดุปลูกใส่ไปเลย กดขอบๆให้แน่นๆนะคะ เพื่อช่วยพยุงลำต้นเขา อ่า เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะกระถางแรก ต้นใหญ่แล้วก็จะชำในกระถางสี่นิ้วนะคะ ถ้าตระกูลออดิบตอนนี้นะคะ ทุกคนราคาก็ สามารถจับต้องได้นะคะ อยู่ประมาณหลักร้อยเท่านั้นค่ะทุกคน อย่างสมมุติเป็นด่างขาวใช่ไหมคะ ก็จะมีราคาอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดนั่นเองค่ะ อย่างเมื่อก่อนตัวที่พีคๆนะคะ อย่างออดิบด่างเหลืองอันดามันนะคะ โอ้โห ราคาแบบต้นลูกนะ ถ้าไซส์ประมาณนี้เนี่ย หลักหมื่นขึ้นไปเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ก็มีเห็นขายหลักพันกันแล้วนะคะ นี่เลย อย่างสมมติด่างขาวเมื่อก่อนเนี่ย อย่างต้นแม่ที่เราซื้อมานะคะ ต้นแม่ที่ซื้อมาไซส์ประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนั้นซื้อมา สองพันห้าร้อย นะคะทุกคน แต่ว่าปัจจุบันนะคะ ลดลงมาแทบจะ เขาเรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะ จาก สองพันห้าร้อย เหลือ สองร้อยห้าสิบอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ หรือกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยตกเลขนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือตอนนี้ราคาลงมาน่ารักมากค่ะ อ่ะ ต้นที่สองนะคะ ออดิบนะคะทุกคนเขาชอบน้ำนะคะชอบน้ำนะ เพราะฉะนั้นสามารถรดน้ำได้บ่อยๆนะคะ รดทุกวันก็ได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงที่มีอากาศร้อนแบบนี้สามารถรดทุกวันได้เลยนะคะ แต่ว่าชอบน้ำนะคะ แต่ไม่ได้ชอบน้ำขัง อ่า นั่นแหละ อย่างที่เขาพูดพูดกันนะคะ ชอบชื้นแต่ไม่ได้แฉะนะคะ ก็คือชอบน้ำนั่นแหละ แต่ไม่ใช่น้ำขังเนาะ เออ สามารถรดน้ำได้ทุกวันนะคะ นี่ แดดดีแต่น้ำต้องถึงด้วยนะคะ ส่วนดินปลูกต้นแม่ที่เราใช้นะคะ ก็ใช้เป็นดินถุงนี่แหละค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะ ก็คือปุ๋ยขี้วัวหมักนั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่พวกออสโมโคสอะไรแบบนี้นะคะ ปุ๋ยบัวก็เคยใส่เช่นเดียวกันนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ที่เขาแบบรู้สึกว่าเขาชะงักการเติบโตนะคะ ตอนแรกอะเราคิดว่าจะไม่โตซะแล้วนะ แต่ไปไปมาๆนะคะ ทุกคนเขาก็โอเคนะ เขาก็ฟื้นกลับมาได้นะคะ อยู่ดีๆเขาก็โตขึ้นมาเองเนาะ จนเนี่ยโอ้โห พอเอาออกมาวางแสงแดดนะคะ โตขึ้นมากเลยนะ แล้วก็ให้หน่อให้อะไรแบบว่าพรึบพรับมาเลยนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าต้นของเราเนาะ อ่า โอเค หลังจากนั้นนะทุกคน เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ซึ่งน้ำที่ใช้รดเนี่ยนะคะ ก็เป็นน้ำที่เราใช้แช่เขานั่นแหละค่ะ ก็คือมีตัวยาเร่งรากนะคะ แล้วก็กันเชื้อรา เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแยกหน่อออดิบด่างขาวนะคะ แล้วก็วิธีการชำหน่อนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะสามารถใช้ได้กับออดิบด่างทุกๆชนิดเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะเราก็จะนำเขาไปวางไว้ในโรงเรือนของเราค่ะ หรือว่าเอาไปวางไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทนะคะ ใครนะคะอยากจะอบก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็เข้าถุงอบหรือว่าเข้าตู้อบนะคะ ประมาณสักเจ็ดวันค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่ารากเขาเดินดีนะคะ หรือว่ารากเขามีปัญหานะคะ ก็ให้สังเกตว่าภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ถ้ารากเขาเดินแล้วนะคะ เขาก็จะมีหลอดใหม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าผ่านไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะคะ ยังไม่มีหลอดใหม่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ให้สังเกตอาการนะคะ ว่าใบเขาเนี่ยมีอาการเหลืองหรือว่าเหี่ยวหรือเปล่าค่ะ ถ้ามีอาการใบเหลืองใบเหี่ยวนะคะ ก็ให้ลองรื้อรากดูค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ